สวัสดีชาวตีป้อมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูว่าที่ฮีโร่ใหม่โดยฮีโร่ตัวนี้มีชื่อว่า
โดย
Alessio นะฮะ โดยมีข่าวลือว่ามีคนค้นไฟล์ในเกมนะครับ แล้วก็ไปเจอ แปด ฮีโร่นี้นะฮะ และ Alessio ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผม หมายความว่าฮีโร่ตัวนี้ใกล้จะได้ถูกนำเข้า RoV เซิร์ฟไทยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูความเฟี้ยวของฮีโร่ตัวนี้กันเลยดีกว่าฮะ และนี่ก็คือคอมโบที่เท่ที่สุดนะครับ อ่า เราจะลอยขึ้นไปกลางอากาศแล้วก็ตุ้ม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 ยิงลงมาแบบนี้นะ บอกเลยว่าเอาเรื่องจะจัดวงเล็บหยอกเล่นนะฮะ คือจริงๆแล้วเราไม่สามารถกระโดดสูงขนาดนี้ในเกมจริงได้นะครับผม อันนี้คือเราแบบว่าไม่มี cooldown นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมไม่มีอะไรทำนะครับ ก็ลองเข้าโหมดทดสอบแล้วก็มาแบบกระโดดรัวๆแบบนี้ดูนะครับ อ่า จะได้เห็นแบบกว้างๆนะครับ พอล่วงลงมานะครับ แล้วก็จะได้พบกับภาพที่สวยงามแบบนี้นะ มี falling damage ด้วย มาครับ เรามาเข้าสาระกันเลยดีกว่านะฮะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มต้นจากสกิลที่เฟี้ยวที่สุดที่เป็นจุดเด่นของ Alessio นะครับ นั่นก็คือสกิลสองนั่นเองนะฮะ ฮีโร่ตัวนี้นะครับจะทำการปาระเบิดควันลงข้างล่างแล้วก็กระโดดขึ้นข้างบนนะครับ ซึ่งระเบิดควันที่เราปาเนี่ยก็จะทำให้เราหายตัวได้ สามจุดห้า วิด้วยนะครับผม ซึ่งหายตัวเนี่ยไม่ได้พรางตัวแบบกิ้งกบหรือเอลสูนะครับ แต่ว่าหายตัวแบบวูคองใน RoV ไปเลยนะครับ คือศัตรูจะมองเราไม่เห็นเลยนะฮะ ศัตรูจะเห็นเราเป็นแค่หมอกควันแบบนี้นะฮะ แต่ว่าเราจะหายตัวแค่เฉพาะตอนอยู่ในควันเท่านั้นนะครับผม ถ้าเกิดว่ากระโดดออกนอกควันเนี่ยตัวเราก็จะโผล่ทันทีเลยนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะใช้อยู่ สอง แบบนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง กระโดดเข้า fight แบบนี้นะครับ เข้าไปยิงยิงยิงตามด้วย ulti ประมาณนี้นะครับผม หรือว่าบางทีเราอาจจะใช้กระโดดหนีก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือถนัดเลยนะฮะ ซึ่งไอการกระโดดของ Alessio เนี่ยครับสามารถกระโดดข้ามได้ทุกขื่อเลยนะฮะ เพราะว่ากระโดดไกลแล้วก็นานมากๆ คือเล็กคือใหญ่นี่คือโดดข้ามได้หมดเลยนะครับแบบนี้เลย Alessio ก็เลยเป็น carry ที่เติมเพื่อนได้ไวมากๆนะครับ สมมติมี fight ตรงมังกรใช่ไหมแล้วก็โดดข้ามไปบวกอะไรแบบนี้เลยนะฮะ อ่า หรือว่าแบบตีมังกรอยู่นะครับ อยากหนีก็กระโดดแบบนี้เลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสกิลที่โคตรดีเลยนะครับผม สกิลต่อไปที่ผมจะแนะนำก็คือสกิลหนึ่งนั่นเองนะ โดยจะเทียบกับการโจมตีธรรมดานะครับ กระสุนจะประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้ากดสกิลหนึ่งเนี่ยกระสุนเราจะใหญ่ขึ้นนะครับผม สาม นัดนะ เป็นแบบนี้ครับ ตุ้มตุ้มตุ้มนี่ ก็คือเราจะยิงแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ยิงกว้างขึ้นด้วยนะครับ ใช้ใน teamfight ได้ดีมากๆ เดี๋ยวผมทดสอบกับ creep ป่า สาม ตัวตรงนี้นะฮะ ยิงธรรมดาครับ จึ๊บ อ่า โดนตัวเดียวนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเคลือบสกิลหนึ่งลูกกระสุนใหญ่ขึ้น ยิงนี่ครับ โดน สาม ตัวเลยนะครับผมแบบนี้นะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการโจมตีธรรมดาของ Alessio เนี่ยก็เป็นการโจมตีวงกว้างอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันกว้างแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง อันนี้ผมลาก creep มาให้มันใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวลองยิงดู นี่ อันนี้ก็โดน สาม ตัวเหมือนกันนะ ผมไม่ได้เคลือบสกิลหนึ่งนะครับ แต่ว่ายิงโดน สาม ตัวเหมือนกันแบบนี้ อ่าเพียงแต่ว่าถ้าเราเคลือบเนี่ยมันก็จะแบบวงกว้างมากๆครับ ยิงง่ายนั่นเองนะประมาณนั้น ส่วนสกิลสามก็จะเป็นการกระโดดยิงกระสุนออกมา ห้า นัดแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าแรงมากๆ แล้วก็มี damage ที่คล้ายๆกับ Execute ด้วยนะ ก็คือยิ่งเลือดน้อยเนี่ยศัตรูจะยิ่งโดนแรงนะ อันนี้คือเลือดเต็มจะโดนเบานะครับ เดี๋ยวลองให้แองเจล่าเลือดน้อยๆดูนะฮะ อืม สักประมาณนี้ อันนี้คือหน้าตุยเลยเนี่ยฮะประมาณนั้นครับเพราะฉะนั้น ulti ของเราเนี่ยก็เลยต้องพยายามใช้ตอนศัตรูเลือดน้อยๆหน่อยนะครับอย่าใช้เปิด fight อะไรประมาณนี้ซึ่ง combo ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับยิงยิงยิงแล้วก็ ulti ซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็ตุยนะฮะคือจะพยายามยิงด้วย skill หนึ่งไปก่อนแล้วค่อย ulti ปิดท้ายประมาณนั้นนะฮะแต่ถ้าฉากไหนที่เราอยากหล่อเท่เนี่ยเราสามารถกด skill สองแล้วก็ ulti เปิดก็ได้นะมันจะแบบทำให้เราลอยสูงขึ้นนะครับผมแต่ว่า damage ก็จะน้อยนะครับแต่คือถ้าเราเน้นเท่ก็ประมาณนี้ก็ได้นะฮะอยู่สอง ulti นี่ครับลอยแบบสูงจัดนะฮะประมาณนั้นส่วน passive ของฮีโร่ตัวนี้เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าการโจมตีธรรมดาเนี่ยจะมี damage เพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเลือดศัตรูนะครับก็คล้ายๆไอเทมทารอนประมาณนั้นนะครับซึ่งสำหรับไอเทมของฮีโร่ตัวนี้นะครับใน HoK เนี่ยเขาจะเน้นไปที่ critical แล้วก็ความแรงเป็นหลักนะฮะแต่ว่าเรื่องไอเทม rune พลังแฝงต่างๆเนี่ยเดี๋ยวรอเข้า RoV แล้วเดี๋ยวเรามาวิจัยกันอีกทีกันแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่พร้อมจะดูคลิป Alessio ตึงๆใน rank แล้วแล้วก็อย่าลืมชูนิ้วขึ้นมากดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งครั้งแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม อาร์ เอ็ม เอส Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม Honor of King ราคาถูกผ่อนสบายเข้าไวแบบสุดๆเติมเกมนี้ครั้งแรกแบบไม่เคยเติมที่ไหนรับโบนัสแบบจุกๆเบิ่มๆไปเลยเว็บรับ
เติมเกมใน
Richman Coin สามารถใช้เป็นส่วนลดได้เลือกผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตได้สูงสุดถึงสิบเดือนบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและไลน์ตลอด
หรือจะ พร้อม สาม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับ Honor of King เติมเกมถูกผ่อนง่ายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น กิจกรรม Lucky Coin Season สอง Comeback แจก Poco เอ็กซ์ หก Pro และของ Limited มากมายดูรายละเอียดใต้คลิป เข้ามาในเกมเราเจอกับน้องหลิวบันหรือว่ายอนในเกม RoV นั่นเองนะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าตอนเลเวลสองเนี่ย Alessio น่าจะเป็น carry ที่เท่ที่สุดแล้วนะฮะโดดยิงแบบเฟี้ยวฟ้าว
และในขณะที่ผมกำลังล่านกอยู่คิกซี่ฝั่งตรงข้ามก็เดินมาหา
skill แรงไม่ต่างจาก RoV เลยครับ
และมันยังไม่หมดแค่นั้นนะมีฉลามซ่อนอยู่ในพุ่มไม้อีกด้วยแต่เหลือจะเชื่อเลยผมบอกให้เพื่อนลองเช็คพุ่มดูแต่มันกลับหายตัวไปอย่างน่าอัศจรรย์แต่ภายในสามวินาทีหลังจากนั้นมันกลับพุ่งขึ้นมาจากบึงหนองน้ำโชคดีที่เรามี skill สองและ flicker ทำให้รอดออกมาจากหายนะครั้งนั้นได้ว่าแต่ฉลามบ้าอะไรขึ้นมาจากบึงวะผมเติมเลือดใหม่แล้วกลับมาอีกครั้งโอ้โห creep เต็มหน้าป้อมเลยเว้ยเฮ้ยและฉากนี้ผมจงใจยืนล่อเพราะว่ามีเพื่อนซ้อนอยู่ใกล้ๆแต่ดูเหมือนจะมีความผิดพลาดทางเทคนิคเกิดขึ้นนิดหน่อยน้องหลิวแม่งแรงเกินและในขณะที่ผมกำลังตีป้อมอย่างสบายใจเฉิบนั้นพี่หลามแห่งวง twenty-five Hour ก็เดินเข้ามาร้องเพลงให้ฟัง
You so sexy lady
เออคือพี่ครับไม่ต้องเอาหางเครื่องมาด้วยก็ได้
โอ้โห มากันซะเต็มวงเลยและฉากนี้บอกเลยว่า Alessio ของเรานั้นไขมันจะจัด
เอฟเฟกต์ต่างๆนี่บอกเลยว่าอย่างกับหนังฮอลลีวูดและสำหรับใครที่ยังคงมีปัญหาชอบเดินแล้วติดคืออยู่ตลอดเวลาแนะนำนี่เลยครับ skill สอง Alessio ใหญ่เล็กแค่ไหนก็ข้ามได้ทุกคือ
เกมนี้พี่หลามฝั่งตรงข้ามออกมาเป็นขวานฟาร์มนะครับก็เลยจะโคตรถึกนิดนึงและฉากนี้ครับผมโดนฉลามว่ายน้ำมากัดครับผมถ้าเป็น carry ตัวอื่นนี่อาจจะตุยเย่ไปแล้วนะฮะแต่ว่า skill สองของ Alessio เนี่ยสามารถกดใช้แล้วหายตัวได้แวบหนึ่งนะก็ช่วยให้เรามีโอกาสรอดได้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะถ้ามีเพื่อนช่วย stun นี่คือแจ่มเลยและฉากนี้ผมห้าวจัดครับ flick เข้ามาเล่นโดนชาลอตตัวโกงแห่ง HoK ตบล่วงไปตีมังกรส่งมังกรแสงกันบ้างครับคุณผู้ชมแต่ว่ามีฝั่งตรงข้ามแอบมาดูนะฮะแล้วอันนี้คือเพื่อนผม stun ได้โคตรสวยเลยฮะขออนุญาต last shot เลยกันแล้วกันครับผมโอ้โหระบายใจขนาดนั้นน้องหลิวจะรอดอย่างไร ฉากนี้อยากให้ดูพลังทีมเวิร์กใบจันนี่นักเปิดอันดับหนึ่งเลยครับแต่เพื่อนก็ซ้อนไวเช่นเดียวกันเหมือนทุกคนแบบมีความเชื่อใจนะฮะ
และผมก็จะไม่พลาดครับ skill
สองแล้วก็รัวๆไป
เล่นดีกันมาหลายฉากแล้วได้เวลาโยน
เออจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะโยนแต่น้องคลิกซี่ก็กดเขงแลกกันไปแล้วกันครับ
และฉากนี้เพื่อนสั่งรวมฝั่งตรงข้ามกำลังตี Dark Slayer กันอยู่แล้วผมก็มาตามนัดแต่ว่ามีคนหนึ่งกำลังตี buff ฟ้าอยู่
เอ้าแล้วทีมเวิร์กเราหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
และก็แพ้
ไปต่อเกมที่สองเลยก็แล้วกัน
และผมขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าเกมนี้ตึงกว่าเกมที่แล้วอยู่มากโข
carry ฝั่งตรงข้ามยังคงเป็นน้องหลิวเหมือนเดิมและ support ยังคงเป็นอาญา
สงสัย combo นี้จะฮิต
หนึ่งในสิ่งน่าแปลกใจของเกมนี้ก็คือเพื่อนเราชื่อยีนากับซินเนเทรียฮะผมก็เลยถามไปว่าพวกนายมาจาก อาร์ วี เหมือนกันหรือเปล่า
เขาก็ไม่ได้ตอบผมนะฮะ
และฉากนี้ครับน้องหลิวพยายามจะเดินเข้าเลนกลางครับแต่หารู้ไหมว่าทีมผมดักอยู่ และคุณผู้ชมดูความเท่ในการกระโดดยิง ulti ครั้งนี้ของผมฮะคือแบบสุดจริงอ่ะเข้า อาร์ วี ไวๆอะครับผมอยากเล่นละตัดภาพมาที่เลนกลางฮะเจ๊ปูกำลังใช้ลูกน้องแทะป้อมผมอย่างเมามัน ซึ่งผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันว่ามิเลดี้นี่
เป็นหนึ่งใน list ฮีโร่ที่จะเข้าไทยด้วยหรือเปล่านะฮะ
อันนี้ก็ยิงแลกกับน้องหลิวนะครับแต่ว่าไม่ค่อยไหวเลยฮะตอนนี้
แล้วอย่างที่บอกไปว่าเกมนี้เนี่ยมันโคตรตึง
ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเอาป้อมผมแตกไปแล้วฮะ
ขอเอาคืนที่น้องหลิวหนึ่งตัวหน่อยละกันแต่ว่าเพื่อนผมดันมารวบแม่นตอนนี้นะสิ
ผมก็เลยหันไปยิงหนึ่งทีแล้วก็เอและนี่ก็คือความโหดร้ายของเจปูในขณะที่ผมกำลังมาเคลียร์ creep เจเจมาจากไหนครับโอ้โหแล้วปูกัดไก่อย่างแรง
เออฝากไว้ก่อน
เข้าสู่ช่วงเลเวลแปดนะครับตอนนี้บ้านแรงเราแตกไปแล้วหนึ่งทางสกอร์ก็ตามอยู่ที่ประมาณ สิบสองต่อ สิบหก นะฮะแล้วไอ้คนที่พาตึงก็คือมิเลดี้ฝั่งนู้นนั่นแหละหรือว่าเจปูนั่นเองแล้วคือร่วมมือกับน้องหลิวนี่ป้อมผมจะไม่เหลืออยู่แล้วแล้วผมก็ยังคงห้าวกับเจปูอยู่เรื่อยๆครับไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำ
และผลสุดท้ายก็คือความตาย
แต่เกมนี้ผมชอบอย่างหนึ่งครับคือต่อให้เกมเราจะตามแค่ไหนเนี่ยเพื่อนเรายังคงมีกำลังใจอยู่เสมอไม่มีใครในทีมงอแงครับทุกคนบวกแบบจัดหนักกันอย่างเดียวแล้วนี่คือมีกวางเนียนอยู่ที่พื้นนะครับก็คือน้องอาญานั่นเอง
โดเคลียร์ creep แบบ critical รัวๆ
คุณผู้ชมดูฉากนี้ฮะมันเดินเข้ามาเพียงแค่ตัวเดียวนะแต่ damage หมู่นี่โคตรแรงเลยฮะเลือดหายครึ่งหลอดยกตี้ขนาดนี้ fight นี้ไม่น่าจะไหวนะครับถอยดีกว่าแล้วก็ดื้อครับเดินไปบวกกันต่อโดนนกหลิวลูดมาตัวแทบแตก
และนี่คือฉากที่ main Alessio และกิ้งกบต้องกดไลค์ให้คลิปนี้มันคือการผสมผสาน combo รวบแล้ว ulti ที่สง่างามยิ่งนะและผลของ fight นี้ทำให้เกมพลิกกลับมานำได้สำเร็จแต่ใครจะรู้ล่ะว่านี่นะก็เป็นแค่เพียงเศษเสี้ยวแห่งความตึงของเกมนี้ทั้งหมดเรายังจะต้องเจออะไรกันอีกเยอะ
ว่าแต่ลูกพี่มาทำอะไรแถวนี้ครับโดนรุมสกรรมซะหน่อยและฉากนี้ครับผมนัดแนะกับกิ้งกบขึ้นไปเล่นข้างบนทำไปทำมาก็ได้มิเลดี้มาหนึ่งตัวครับผมแต่ประเด็นก็คือเพื่อนเรามาเยอะเกินไปครับไม่มีใครทำเลนล่างเลยครับตอนนี้ผมก็เลยรีบ warp กลับบ้านนะครับโชคดีมีกิลเดอร์ตามมาด้วย
และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของหายนะในครั้งนี้
คุณผู้ชมดูมันตีผมโอ้โหแรงเกิน
แต่ในที่สุดเราก็สามารถจัดการมันได้แต่แล้วสิ่งนี้ก็เกิดขึ้น
โอ้โห ตอนเล่นนี่คือน้ำตาจะไหลเลยครับฉากนี้แต่ในความโชคร้ายเนี่ยก็ยังมีความโชคดีอยู่ตรงที่ตูเลนเนี่ยเขาตีป้อมไม่ค่อยเข้าฮะโดยยุนหญิงเพื่อนของเราเนี่ยก็สามารถกลับมากันบ้านได้ครับแต่ประเด็นก็คือกันได้แค่บ้านนะเพราะว่าสุดท้ายเขาก็โดนความตึงของตูเลนเนี่ยเก็บไปได้คนนะ
และนี่ก็คือความตึงของฝั่งตรงข้ามนั่นเอง
แต่ความตึงเนี่ยยังไม่หมดแค่นี้นะครับทุกคนบอกเลยว่ามีต่อแน่นอนอันนี้ก็ขอสัมปทาน buff แดงไปใช้หน่อยก็แล้วกันนะฮะอันนี้ก็คือผมหมั่นเคี้ยวตูเลนนะครับก็เลย ulti ยัดไปซะหน่อยผมก็ยังไม่กล้าใส่สุดนะครับเพราะว่าเขามี Arctic Orb ด้วยนี่เพื่อเราไปจัดการมาได้ฮะหลังจากนั้นเราก็มีโอกาสครั้งแรกในการบุกขึ้นบ้านของฝั่งตรงข้ามฮะได้ป้อมกลางมาด้วยครับผมแล้วก็อันนี้เพื่อนแบบสั่งถอยกันหมดนะครับแต่ว่าผมอยากลองดูคือฝั่งตรงข้ามเขาไม่เคลียร์ creep นะครับก็เลยได้ป้อมขวาแถมอีกหนึ่งและนี่ก็เป็นหนึ่งในฉากที่เท่มากๆครับแต่เป้าหมายพลาดไปหน่อยผมกะว่าจะยิงใส่น้องหลิวนะแต่ว่าไปออกซ้ายก็เลยโดนลูดแล้วก็ปูหนีบอีปีตัวแตกและฉากนี้ดูจาก minimap นี่เหมือนจะโยนนะแต่ว่ามูซาชิเนี่ยไปดักพุ่มมาให้เราได้หนึ่งตัวครับแล้วก็หนีออกมาอย่างปลอดภัยด้วยบอกเลยว่าแพ้ก็ไม่เสียใจละเกมนี้ทั้งสองทีมนี่เล่นกันดีจริงๆแล้วพอพูดถึงแพ้ปุ๊บเนี่ยหยุนหญิงทีมผมเหมือนจะแหลมไปนิดนึงฮะโดนน้องหลิวลูดทีเดียวตัวแตกไปเลยครับผมและนั่นยังไม่พอครับอันนี้คือผมไม่เข้าใจมากๆกิลเดอร์เข้าไปทำไมวะ
และจากนั้นทีมเราก็เข้าสู่สภาวะที่เลวร้ายที่สุดในใจของผมนั้นมีแต่ความว่างเปล่าไร้ซึ่งความหวังที่จะได้รับชัยชนะในครั้งนี้
แต่แล้วผมก็ต้องงัดแผนลับขึ้นมาใช้ในการต่อสู้นั่นคือการกั้นหายใจยิงฮึบ โอเคผมทำสำเร็จแล้วผมสามารถเก็บน้องหลิวได้แต่ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามยังคงเหลืออยู่และมันมี creep ผมไม่มีแม้แต่เวลาที่จะกลับไปรีเลือดแต่ในที่สุดเราก็สามารถเก็บฝั่งตรงข้ามได้สามคนและรอดปลอดภัยจากหายนะในครั้งนี้จนได้พวกเราสี่คนรวมใจกันเป็นหนึ่งและเดินมาที่ God Slayer โดยที่ไม่ต้องพูดกันแม้แต่คำเดียวและถ้าตูเลนจะแหลมขนาดนั้นแล้วก็ฉันขอลองโดดยิงนายดูหน่อยและเนื่องจาก fight นี้สำคัญผมจึงขายรองเท้าทิ้งและเปลี่ยนเป็นตายเกิดและนี่คือ fight ห้าต่อห้าที่มีความตึงระดับ สิบทับสิบ ข้อดีของ Alessio คือสามารถกระโดดยิงตอดเลือดได้สุดท้ายทีมเราตัดสินใจเปิด fight แนวหน้าของเรายืนได้อย่างแข็งแกร่งมากพวกเราค่อยๆเก็บฝั่งตรงข้ามทีละคนทีละคนอย่างใจเย็นจนในที่สุดเราก็สามารถจัดการทีมนู้นได้ทั้งหมดจะไปไหนละจ๊ะน้องหลิวและศึกระหว่างสองทีมก็สิ้นสุดในนาทีที่ ยี่สิบสาม และก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่ Alessio คนนี้นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้โคตรมันนะครับอย่างเหนื่อยเลยท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะฮะและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ